ต้นที่ตัดแต่งกิ่งช่วง หน้าฝนนะคะ ช่วงต้นฤดูฝน ตอนนี้เขาก็มีแตกยอดออกมาเยอะแล้วนะ แล้วก็จะมีช่อดอกออกมาด้วย เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ ก็จะเป็นช่อดอกเล็กๆออกมา พวกใบแก่ๆเราก็ริออกเลยนะคะ เดินสำรวจบ่อยๆ แล้วก็ ริออกบ่อยๆ เขาก็จะไม่ไปแย่งสารอาหารกันนะคะ แล้วก็ทำให้กิ่งฝรั่งของเราอะ แข็งแรงโตไวขึ้นนะคะ อีกสักหน่อยหลังจากที่เขา มีดอกออกแล้วก็ นับอีกสองเดือนนะ เราก็จะได้ห่อนะคะ แล้วก็หลังจากห่อแล้วก็นับไปอีกสองเดือน เราก็จะได้ตัดผลพอดีค่ะ